หมอวิจัยก็คือได้ทำรีเสิร์ชสอบถามลูกค้าว่าทำไมไม่ประทับใจร้านนี้ร้านนี้ไม่ดีตรงไหนหนึ่ง ไม่อร่อยเลย ของไม่สดราคาแพงบริการแย่ได้ข้อมูลหมดแล้วจริงไหม ข้อมูลเนี้ยนักวิจัยส่งให้ใคร นักการตลาด นักการตลาดเห็นข้อมูลนักการบอกว่า ต้องแก้ไขอ๋อสืบรู้แล้วว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ เอากุ๊กก็คนในครอบครัวญาติพี่น้อง เหมือนชาวบ้านมาทำ ฟังไว้ก่อนนะถ้าต้มยำน้ำใส แค่ใส่ใบกะเพราอ่ะบ้านๆอ่ะตีพริกสดใส่กะเพราใครๆก็ทำได้จริงไหมแต่ต้มยำน้ำข้นใส่พริกเผาใส่นมสดเท่านั้นแหละ ไม่ได้แปลว่าทุกคนทำอร่อยนะ แต่ถ้าต้มยำน้ำใสที่ใส่ใบกะเพราพริกสดอ่ะใครๆก็ทำได้ มะนาวโอ้ยพูดแล้วก็น้ำลายไหล แต่ถ้า ต้มยำน้ำข้นน่ะนึกออกไหมมันจะมีสูตรของมันอยู่ด้วยจริงไหมเป็นยังไงบ้าง ดังนั้นเขาบอกเลยว่านักการตลาดบอกว่าเปลี่ยนกุ๊กอย่าแค่เอาแค่คนในครอบครัวแล้วไม่ได้ถึงฝีมือจริงมาทำมันเลยทำให้เกิดปัญหานี้เห็นไหม นักวิจัยบอกเลยว่าขอโทษนักจิตวิทยาบอกเลยว่า อ๋อกูเก็ตละไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูพูด แนะนำเจ้าของมันเองให้ แก้และทำตามที่มึงบอก นักวิจัยหาสาเหตุนักการตลาดแก้ปัญหานักจิตวิทยานำเสนอ เท่านั้นแหละหมอฮวงจุ้ยมาสะกิดเลยเดี๋ยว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  ถ้ามึงพูดอย่างนี้ถึงทำกันได้อย่างนี้นะเดี๋ยวกูจะเปิดหน้าร้านให้โล่งติดไฟให้เด่นทำป้ายให้เด่นสีสันสดแล้วกูจะจัดต้นไม้ให้รู้สึกว่าดึงดูดเป็นเบญจมาศให้หน้าร้านมันสวยและน่าเข้าเดี๋ยวกูดึงพลังให้เอง ฮวงจุ้ยเก่งทันทีเลยไหม เก่งที่แล้วต่อไปหมออะไร หมอดูถ้ามึงทำได้นี่หมอฮวงจุ้ยพูดกูทายเลยว่าแม่งปีหน้ารุ่ง หมอดูเปลี่ยนคำทำนายนะเพราะปัจจัยเปลี่ยนต่อไปหมออะไร หมอพระไหนๆก็ปรับปรุงร้านขนาดนี้เชิญพระอาจารย์มาขึ้นร้านใหม่เลยสิ พระอาจารย์จะเซ็นอักขระเลขยันทุกวงกบประตูหน้าต่างรับรองลูกค้าตึม ทำไมพระอาจารย์ไม่ทำตั้งแต่แรกล่ะ เพราะพระอาจารย์ก็รู้ว่าเหตุและผลปัจจัยไม่เอื้อหรือเปล่า แต่เวลาทำบุญบ้านใหม่ทำอะไรต่างๆใหม่แล้วทำทุกอย่างดีขึ้นปัจจัยรองรับขึ้นคราวนี้เก่งขึ้นมาทันทีอ้าวแล้วไม่ไปนั่งสมาธิเหรอไม่ต้องแล้วโยม พระอาจารย์ไปเนี่ยเดี๋ยวติดยันเลสเตอร์หน่อยจะขายดีแน่ ต่อไปหมออะไร หมอผีพ่อเตรียมน้ำแดงเบิ้ลเลยนะเดี๋ยวจุกจะโบกรถวันนี้ สามสิบคันขอหนึ่งขวดถ้าได้ห้าสิบคันพ่อให้ลูกสองเลยนะ คัพเค้กอีกก้อนหนึ่งได้ไหมพ่อ เป็นไงล่ะคราวนี้บนเฮียอะไรก็สำเร็จเพราะอะไร หลายๆอย่างมันเอื้อ ต่อไปหมออะไร หมอแพทย์อย่าคิดว่าคนมาทะเลแล้วจะกินอาหาร ทะเลหรือมีเนื้อบางคนก็กินมังสวิรัติจริงไหมคุณควรจะทำเซตที่เป็นมังสวิรัติให้ด้วยรายการผักที่มีประกอบด้วยแร่ธาตุคุณสมบัติใดเดี๋ยวเราเขียนให้เหมือน เอ็ม เค ไหมแผ่นรอง เอ็ม เค จะบอกว่าผักนี้คืออะไรเห็นไหมเห็นไหมหมอแพทย์ก็พอจะช่วยได้แล้วเห็นไหม ต่อไปหมออะไร หมอความ ตอนแรกบอกไม่เกี่ยวเลยจริงไหมคราวนี้บอกเลยมึงไปทำป้ายนะ ห้ากิโลสามกิโลสองกิโลหนึ่งกิโลห้าร้อยเมตรสามร้อยเมตรสองร้อยเมตรหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็ห้าสิบเมตรถ้าเทศกิจมาจับบอกกู เดี๋ยวกูวิ่งเคลียร์เอง คิดดูให้ดีนะสุดท้ายถ้าปัจจัยมันเอื้อเก้าหมอแต่ละคนก็สำคัญได้หมดจริงไหม แต่ถ้าปัจจัยไม่เอื้อ แต่ละหมอก็กระเจิงนะ แสดงว่าเก้าหมอคือคือภูมิความรู้พื้นฐานที่พี่จะต้องอะไรก่อน จริงๆแล้วเก้าหมอในชีวิตจริงพวกพี่ต้องเจอ เคยได้ยินเพื่อนไหมเฮ้ยแกว่าร้านเนี้ยพื้นที่ตรงนี้ถ้าฉันเช่าเปิดร้านกาแฟเป็นไงบ้าง บ้านหลังนี้ท่านจะซื้อเป็นไงบ้างถ้าฉันจะเช่าอยู่หลังนี้แกคิดว่าทำเลเป็นไงบ้างฮวงจุ้ยเป็นยังไงบ้างคำพวกนี้ก็ผ่านหูพวกพี่ไม่ใช่หรือ นึกภาพออกไหมครับในชีวิตจริงแสดงว่าเรารู้ฮวงจุ้ยไว้ก็ไม่เสียหายไม่ใช่หรือ อันนี้หมอฮวงจุ้ยนะหมอดู บางครั้งเราไม่ได้เรียนหมอดูเราก็สามารถดูดวงพยากรณ์ได้เช่นตามคำทำนายของคนอื่นจริงไหม ดังนั้นถ้ารู้ศาสตร์พยากรณ์ไว้บ้างการดูดวงคือการตั้งรับกับชีวิตเท่านั้น ดวงดีให้สรรสร้างและผลักดันตัวเองขึ้นไปหาโอกาส ดวงร้ายให้ตั้งรับปรับแก้เวลาเจอจริงว่าร้ายก็ยังมีสติและยังมีปัจจัยที่พร้อมแสดงว่าการดูดวงคือการตั้งรับดีให้ทำร้ายให้ระวังแค่นั้นเอง ก็มีประโยชน์อยู่ไหมเหรอถ้าเรารู้ได้ ต่อไปหมออะไร หมอหมอ หมอหมอฮวงจุ้ยหมอดูใช่ไหมครับในข้อดีของชีวิตพวกพี่ หมอพระใช่ไหม จะไปปฏิบัติธรรมวัดไหนเพราะวัดแต่ละวัดมีสายปฏิบัติต่างกันจริงไหมรู้ไว้บ้างวัดนี้สายวัดป่าปฏิบัติยังไงบวชเรียนยังไงวัดพุทธพาณิชย์เป็นยังไงรู้ไว้บ้างก็ไม่เสียหายจริงไหม สำหรับหมอผีอ่ะง่ายมากจะเปิดประตูรั้วนะครับประตูประตูร้านยกขึ้นนึกถึง เมตตาคุณนางอรหังเมตตาแล้วก็ยกประตูแล้วก็นึกถึงแสงสีทองแล้วลูกค้ารอเต็มร้าน ก็ขึ้นมโนมยิทธิไปเลย เห็นไหมก็เชิงหมอผีไหม หรือตั้งนางกวักโอมปู่เจ้าเขาเขียวมีลูกสาวคนเดียวชื่อว่านางกวัก อักขระเวทมนต์คาถารู้ไว้บ้างก็ไม่เสียหายยังไงเพราะมันอะไรสะกดจิตใจคนหรือศรัทธา โดยชีวิตพวกพี่ก็ใกล้เคียงกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ต่อไปหมออะไร หมอแพทย์ปวดหัวตัวร้อนพี่รู้ไหมเหรอว่าต้องทานยาอะไร น้ำหนักขึ้นควบคุมอาหารยังไงทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ทุกคนไม่ค่อยดึงศักยภาพตัวเองออกมา หมออะไรอีก รู้ใช่ไหมว่าจะเซ็นสัญญาค้ำประกันจะเช่าที่ต้องเซ็นยังไงต้องระบุอะไรให้ชัดเจนต้องอ่านอะไรก่อนจริงไหม แสดงว่ากฎหมายพวกนี้พื้นฐานพี่ก็ต้องรู้ในการดำเนินชีวิตอยู่แล้วจริงไหม ทุกวันนี้บอกว่าไปค้ำประกันค้ำประกันแต่เวลาไปเจอจริงเป็นไงบ้างกู้ร่วม เพราะแปลว่าอะไรไหมครับไม่ต้องมาเสียเวลาตามใคร คนแรกคนสองคนค้ำจริงไหมผู้กู้กับคนค้ำจริงไหมกลายเป็นกู้ร่วมแปลว่ามึงไม่หากูฟ้องมึงเลยจบไหม ดังนั้นเราก็ต้องอ่านสัญญาให้เป็นด้วย ต่อไปหมออะไรอีก ทุกวันนี้พี่ก็ต้องมองอยู่แล้วในการแก้ปัญหา และช่องทางการตลาดพี่ก็ต้องเป็นอยู่แล้วในหมอการตลาด แล้วหมอจิตวิทยาพี่ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าบางครั้งเรานะครับ ฟังไว้ก่อนเลยนะเราไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่คิดจริงไหม แต่เราต้องคิดทุกอย่างก่อนที่จะพูดก็เป็นจิตวิทยาอยู่แล้วไหมว่ามันทำลายความรู้สึกอารมณ์เขาจะได้ยังไงจะพูดยังไง สมมติไปดูฮวงจุ้ย ถ้าพี่ไม่จิตวิทยาเลยนะ อยู่ได้ไงบ้านหลังเนี้ยเฮงซวยดวงคนกับดวงบ้านไม่เข้ากันอยู่แล้วชิบหาย ปัญหาคืออะไร กูจะเชิญมึงอะ มาจัดบ้านกูอะไม่ได้แก้ปัญหากูแค่ต้องการว่าห้องนอนไว้ตำแหน่งไหน หิ้งพระไว้ตำแหน่งไหนแต่มึงเสือก inner จัด บ้านกับคนไม่เข้ากันอยู่แล้ว ไม่เจริญรุ่งเรืองชีวิตจะตกต่ำอ้าวไอ้เหี้ย สิ่งที่กูคาดหวังล่ะ ถ้ามึงไม่มีจิตวิทยาในการนำเสนอมึงเป็นไงบ้างแป๊กทันทีเลยนะ อย่าทำลายความสุขของคนนั้นการไปดูฮวงจุ้ยใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอย่าใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงทำลายความสุขของคนในบ้าน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่เขาอยู่ในอนาคต แต่จงใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงสร้างความสุขให้เกิดขึ้น ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีสำหรับคนที่อยู่นั่นคือหน้าที่ฮวงจุ้ยเพราะสุดท้ายหัวใจฮวงจุ้ยที่จบจริงๆเลยนะ จัดออกมาแล้วสวย นึกออกไหมจัดออกมาแล้วสวย จัดออกมาแล้วสวย โป่งก็คืออากาศถ่ายเท โล่ง ทุกอย่างวางจัดสรรเป็นระเบียบ ดูแลได้สะอาดและที่สำคัญเจ้าของบ้านมีความสุขทุกอย่างที่พูดมาเพราะเป็นบ้านเขาเขาเลือกเขาตกแต่งเขาดูแลแล้วเขาอยู่แสดงว่าสวยโป่งโล่งสะอาดและมีความสุขนั่นคือหัวใจในการจัดบ้านพื้นฐานก่อน ดังนั้นหัวใจฮวงจุ้ยบ้านจริงๆเลยนะมีแค่นี้ก่อนแต่สุดท้ายแค่นี้มันเป็นบันไดสามสิบข้อ ที่โชคจะสรุปสุดท้ายถ้าพี่เรียนทุกศาสตร์จบแล้วนะโชคจะสรุปหัวใจฮวงจุ้ยให้ฟัง ว่าสามสิบข้อในการจัดฮวงจุ้ยยังไงก็ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้คำว่าดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าทำตามนี้ได้ แต่มันจะจบด้วยห้าข้อสุดท้ายตรงนี้จัดออกมาแล้วสวยสำคัญไหม แต่พี่รู้ไหมครับ ลูกค้าก็มีหลายเกรด แต่ซินแสส่วนใหญ่อะต่ำเกรด แล้วรสนิยมเขาอยู่ระดับไหนเราไปเจอบ้านที่รวยๆล่ะ โชคที่ปรึกษาวางแผนพวกนี้เยอะมากนะถึงได้บอกว่านี่คือเชิงธุรกิจจริงๆ ดังนั้นน่ะที่โชคต้องการจะบอกพี่ว่า เก้าหมอสำคัญไหมฮวงจุ้ยธุรกิจสำคัญไหมฮวงจุ้ยจิตใต้สำนึกสำคัญไหมฮวงจุ้ยในใจสำคัญไหม โชคนั่งในด้านในใจของท่านอาจารย์ เห็นไหม โชคทุบท่านร้องไห้ตลอดเลยนะสามชั่วโมง เพราะเราพูดอะไรไปก็โดนเพราะเราคืออะไรรู้ไหมเราเห็นความต้องการเขาคือส่วนขาดเราเลยรู้จักเติมเต็มให้กับเขาที่เขาต้องการทำให้เขารู้สึกว่ามีความสุขแล้วมีหวัง แค่นั้นเองชีวิต นี่คือการแก้นะการเรียนฮวงจุ้ยอย่างโชคใช้คำว่ายาก แต่โชคยัดเนื้อหาทุกอย่างลงแล้วจบ ตั้งแต่ประมาณ พี่ฤทธิ์รุ่นนี้รุ่นเท่าไหร่นะ รุ่นนี้รุ่นไหนรุ่นที่แปด เจ็ดใช่ไหมครับ หนึ่งเดือนคือหนึ่งรุ่น มีเสาร์อาทิตย์รุ่นวันเสาร์รุ่นวันอาทิตย์ ทุกคนที่จบไปก็ ก็เก่งนะ ดังนั้นรุ่นนี้ก็ต้องเก่งเหมือนทุกรุ่นนั่นแหละ คราวนี้เข้าประเด็นแล้วเปิดหนังสือหน้าแรก ก่อนจะเปิดหนังสือหน้าแรกถามว่าเริ่มเข้าใจยังว่าสิ่งที่พี่ต้องศึกษาเพิ่มทักษะของเก้าหมอสำคัญไหม สำคัญเพราะมันอยู่กับรอบตัวของชีวิต สำหรับหน้าที่ในการเติมเต็มวิชาฮวงจุ้ยคือโชคเอง หน้าที่ของพี่คือให้โอกาสตัวเองในการเต็มที่ที่จะศึกษาแค่นั้นพอ หน้าแรกคือแผ่นนี้ แผ่นแรกเลยครับพี่ชาย พี่ครับวิชานี้เราเรียกว่าวิชาชัยภูมิหรือสี่สัตว์เทพ มันจะมีคำว่าเต่าดำ เสือขาวมังกรเขียวแล้วก็หงแดง ฟังไว้ก่อนนะทุกครั้งนะวิชานี้เป็นวิชาชัยภูมิเท่านั้นนะห้ามเอามาจัดในบ้าน เพราะสุดท้ายมันจะฝืนธรรมชาติของการใช้ชีวิต วิชานี้เป็นวิชาสำรวจชัยภูมิเอาไว้สร้างเมืองสร้างสุสานวางตำแหน่งบ้านหลักๆแต่ไม่เอามาจัดในบ้านนะครับเป็นวิชา ภายนอกไม่ใช่ภายใน นึกภาพถ้าพี่ ตั้งทัพอยู่กลางทุ่งโล่ง ศัตรูสามารถตีโอบได้ทุกทางพี่จะแพ้จริงไหม เพราะพี่ไม่สามารถระวังได้ทั้งหมดจริงไหมครับ ดังนั้นแนวเขาแรกที่พี่จะต้องมีเราเรียกว่าเต่าดำ เทือกเขาด้านหลังเป็นประธาน ดังนั้นทุกครั้งเวลานั่งทำอะไรก็แล้วแต่ด้านหลังจะต้องเป็นผนังทึบ ถ้าจัดโต๊ะทำงานหลังเป็นผนังทึบถ้าไปนั่งคุยงานร้านกาแฟกับใคร จงเลือกนั่งในแนวผนังไปก่อนนะแล้วหันหน้าที่ประตู เราจะเป็นต่อในการเจรจาขึ้นมาทันที เพราะเราจะมีความมั่นคงที่สุด ดังนั้นนะครับด้านหลังจะต้องอะไรทึบ เนี่ยเต่าดำเป็นข้างหลังมังกรอยู่ด้านซ้ายเสืออยู่ด้านขวานกแดงอยู่ข้างหน้า ดังนั้นสิ่งที่จะต้องให้พี่รู้กับมันก็คืออะไรรู้ไหมครับพี่จะต้องรู้ให้ได้ว่าเต่าดำจะต้องมั่นคงก่อนถ้าพี่จะตั้งทัพนะครับเทือกเขาข้างหลังจะต้องมั่นคงไม่มีใครตีโอบได้ข้อนี้สำคัญที่สุดแสดงว่านั่งทำงานอย่าหันหลังเป็นกระจก เข้าใจไหมครับทุกทุกอย่างมันแปลว่าความลับห้ามให้ใครมาแทงข้างหลังจำเอาไว้เลย อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะ เมื่อเต่าดำได้คราวนี้อุดมคติแล้ว ฟังไว้ก่อนวิชานี้มันแปลว่าอะไรครับนั่งอยู่ในบ้านหันหน้าไปหน้าบ้าน ฝั่งซ้ายมือทั้งหมดเราเรียกว่าฝั่งมังกรดังนั้นศัพท์ทางฮวงจุ้ยจะไม่มองว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะจะใช้ศัพท์คำว่าฝั่งมังกรหรือฝั่งเสือเสือแปลว่าขวามือของพี่หันหันหน้าออกหน้าบ้านทุกด้านทุกอย่างที่ขวามือพี่เป็นฝั่งเสือ ซ้ายมือพี่เป็นฝั่งมังกรแสดงว่ากฎฮวงจุ้ยบอกไว้ว่า มังกรต้องทะยานคือเคลื่อนไหวเสือต้องหมอบและหยุดนิ่ง ดังนั้นถ้าเป็นเทือกเขาก็ประมาณที่ว่า ถ้าตรงนี้เป็นเต่าดำแล้วนะบ้านอยู่ตรงนี้เนี่ยหรือทับอย่างนี้นะครับมังกรต้องทะยานยาวเสือต้องหมอบสั้น ถ้าพอดีอย่างเงี้ยมันจะเป็นปากขวดเข้าใจไหมกระแสลมจะไม่ค่อยโฟแต่ถ้ามันสั้นยาวอย่างนี้นิดหนึ่งนะ เพิ่มช่องทางปากกระแสลมจะโฟได้ดี ทำไมกระแสลมต้องโฟเพราะลานพื้นที่ข้างหน้าเราเรียกว่านกแดงสำหรับ landing อ่ะขึ้นลง ดังนั้นนี่คือวิชาชัยภูมิก่อนแต่ไม่ต้องไปสนใจกับมัน แต่ฟังไว้ก่อนนะครับตรงนี้มันมีผลนิดหนึ่ง มังกรต้องทะยานแปลว่ามังกรต้องสูงเสือต้องหมอบ แค่อิงตามชัยภูมินะเดี๋ยวจะเห็นข้อผิดพลาดให้ดู กระแสเมืองไทยกระแสเมืองไทยสมมติหน้าทางหน้าที่นั่งพี่เป็นถนน